มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดแพร่ รับสมัครนักศึกษาใหม่ ระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับผู้จบ ม หก หรือเทียบเท่าทุกสถานศึกษา เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ก็สามารถสมัครเรียนได้ รับผู้จบ ปวส หรืออนุปริญญาขึ้นไป เทียบโอนหน่วยกิตได้ รับผู้จบ ม สาม สามารถสมัครเข้าเรียนระดับปริญญาตรี แบบรายกระบวนวิชา หรือระบบ พรีดีกรี เพื่อสะสมหน่วยกิตไว้เทียบโอน หลังจากจบ ม หก ทำให้สามารถเรียนจบปริญญาตรีได้เร็วขึ้น เปิดรับสมัคร สี่ คณะได้แก่ คณะนิติศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการ คณะสื่อสารมวลชน สาขาวิชานิเทศศาสตร์และสื่อดิจิทัล และคณะรัฐศาสตร์ กลุ่มวิชาเอกบริหารรัฐกิจ สมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัครทางไปรษณีย์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัครด้วยตัวเองณสาขาวิทยาบริการ ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่าง สิบหก ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สอง ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้าสี่ห้าสาม หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่ง ต่อ หนึ่งศูนย์ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แพร่ ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
น้ำตาหลั่งมาจากไหน ฉันร้องไห้เธอไม่เห็นเป็นน้ำตา